นะโจวนเกษตรคลิปนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาลงต้นถั่วพูเพิ่มซะหน่อยนะครับ เอาจริงๆแล้วมันเป็นต้นตกค้างนะครับ ตัวนี้นะครับ คืออยู่ในถุงดำนะครับ แล้วก็ผมวางไว้นะครับ แล้วก็จนมันคือตกค้างอะว่างั้นเถอะเพิ่งไปเห็นมานะครับ ว่าเอ้ายังเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าไม่เอาไปขายดีกว่านะครับ เอามาลงที่สวนนะครับ เพราะว่าซุ้มก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปเนี่ยก็เก็บกินไปหลายรอบหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็มาแยกลงอีกชุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็โรยนะครับ ใบกะปูหมักถ่านแล้วก็ขี้เถ้าแบบนี้ครับ เข้าไปสักนิดนึงก่อนรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ทำการแกะเจ้าตัวถั่วพลูนะครับ เห็นไหมครับมันเลื้อยต้นนี้วางเอาไว้จนลืมนะครับ แล้วมันเลื้อยยาวแล้วนะครับรากก็เดินดีหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยนำมาวางไว้ตรงจุดตรงนี้ แปลงตรงนี้เป็นแปลงที่อยู่ใกล้ๆกับมันเลือดนกนะครับ ที่ผมเคยขยายเพิ่มมานะครับ มันจะมีอยู่สี่หลุมด้วยกันสี่แปลงนะครับ เล็ก ๆ ตรงนี้ ก็ตั้งตากแดดไว้นะครับพลิกกลับกองไปหลายรอบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เอาถั่วพูมาลงซะเลยตรงนี้นะครับ นี่ครับลงไปเลย ในถุงนี้มีสองต้นนะครับ นั่นแหละเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะทำค้างให้เขาด้วยนะครับอันนี้เสร็จแล้วก็รดน้ำสักหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็ใช้ค้างในส่วนของต้นเหมนะครับ หรือว่าต้นเบนะครับ ไปตัดมาจากในป่าเนี่ยครับ แล้วก็เอามาทำเป็น ค้างให้เขาเลื้อยขึ้นไปนะครับ อันนี้คือซุ้มชุดแรกที่ผมเคยลงไปนะครับ อันนี้ก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็นี่ผมตัดสะเฮี้ยงเลยนะครับ <laughs> ตัดสะเฮี้ยนเลย เพราะว่าตอนนั้นมัน พุ่มใหญ่มากนะครับ แล้วผมก็เลย เอาไอ้กรรไกรตัดตัดหญ้านะครับ ตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ดูซิว่าเขาจะแตกชุดใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เหตุมันเกิดจากการที่เขาล้มด้วยเขาที่แล้วฝนตกนะครับ เนี่ย แล้วก็ปล่อยให้แก่นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อจะเอาเมล็ดไปเพาะต่อนะครับไอ้เหลืออยู่อีกฝักหนึ่งตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็ไม่เก็บแล้วละปล่อยปล่อยให้เขาแก่นะครับแล้วเพื่อจะเอาไปเมล็ดไปเพาะต่อนะครับ ตรงนี้